สวัสดีสปป.ลาวจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี ทางช่องของเจตาพารวยเนาะ มาพบมาพ้อกับเจตาคือเก่าค่ะ มื้อนี้ แนวทางลาวพัฒนาเนาะ รัฐบาลลาวออกเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งเจอกันค่ะ ตามวางแนวทางของเซียนดัง เลขมีที่มาของเซียนตามคำนวณ และของเจตานำเนาะค่ะ สรุปโค้งสุดท้ายค่ะพี่น้อง อย่าลืม อย่าพลาดเนาะ ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นเลขมีที่มาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา แนวทางของเลขมีที่มาเนาะ วันที่สิบสาม วันที่สิบสามเพิ่นก็เข้าไปแล้ว เข้าไปสามแล้วก็เข้าไปตัวเบิ้ลเด้อ เบิ้ลสามสาม เลขมีที่มาเนาะ ตัววิ่งรูดเข้าไปสามค่ะ เข้าไปสาม ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เลขมีที่มา วันที่สิบห้าเนาะ เป็นวันนี้ มื้อนี้ลาวพัฒนามาไปเที่ยวกันค่ะ รัฐบาลลาวสองทุ่มครึ่งออกมื้อนี้ค่ะ จั่งใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาเบิ่งแนวทางของเลขมีที่มาเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด ศูนย์กับสองค่ะ สองตัวหกหาง สองตัวหกหาง ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองหก สองแปด สองเจ็ด เบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์กับสองสองค่ะ สามตัวสี่หางเนาะ ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด ศูนย์ศูนย์สองค่ะ มือแรง อย่าลืม อย่าพลาดกันเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนา รัฐบาลลาววันที่สิบห้า มือแรง ตัวเน้นเจาะๆเพิ่นค่ะ ศูนย์หก สอง สองหก สองแปด กับศูนย์แปดเด้อค่ะ สามตัว ศูนย์สองหก ศูนย์ศูนย์สองแปด เลขมีที่มาถือว่าเดินดีเนาะค่ะ ติดตามกันมือแรงเนาะ ต่อไป ต่อไปจะเป็นของเลขล็อกกิ๊ก เขาสามคือกันค่ะ เขาตัวเบิ้ล วันที่สิบสามที่ผ่านมาเนาะ ของเพิ่นก็เข้าไปตัว ตัววิ่งรูดสามแล้วก็ตัวเบิ้ลสามสามค่ะ เลขล็อกกิ๊กถือว่าเดินดีบ่หลุดเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อมือใหม่มือนี้แล้ว พุธที่สิบห้ามือแลง เลขล็อกกิ๊กเข้าไปเบิ้ลสามสาม วิ่งรูดสามค่ะ ตัวใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เลขล็อกกิ๊กจังไดกัน ขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูง กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนำค่ะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์มาคอมเมนต์มาติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ มาเบิ่งเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาของมือแลงกันเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นก็จะมีหนึ่งกับสองค่ะ สองตัวหกหางหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามสองสี่สองห้าตัวเบิ้ลก็จะหนึ่งหนึ่งกับสองสองค่ะสามตัวสี่หางหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้า หนึ่งหนึ่งสอง สายวิ่งสายรูดจะลืม เลขล็อกกิ๊กก็เดินดีเนาะค่ะ เลขเพิ่นเข้าดี เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืม วิ่งรูดแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะตัวเบิ้ลตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นมีหนึ่งสี่สองสี่ หนึ่งห้าสองห้าค่ะ สองสามตัวนี้ก็จะมีหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊ก อย่าลืม สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ต่อไปมาดามคำนวณค่ะมาดามคำนวณของเพิ่นก็เข้าตัววิ่งเจ็ดนะคะ วิ่งลูดเข้าไปเจ็ด สองตัวมาตัวหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าเดินดีอยู่ของมาดามคำนวณ วันที่สิบห้าเพิ่นไกลมาแล้วค่ะ วันที่สิบห้าเนาะมื้อแลง มาดามคำนวณลาวพัฒนาวิ่งลูดตัวใหม่เพิ่นให้มาค่ะหกกับแปด สองตัวหกหางหกสามหกสองหกสี่แปดสองแปดสามแปดสี่ค่ะเบิ่นก็จะมีหกหกกับแปดแปดสามตัวสี่หางหกแปดสองหกแปดสามหกแปดสี่หกหกแปดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นก็แปดสองแปดสี่ หกสองหกสี่ค่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องผู้ใดจับตามองอยู่เนาะชอบก็จัดค่ะมักเซียนใดเลือกเอา ชอบของผู้ใดจัดของผู้นั้นเนาะค่ะพี่น้องเอาที่ชอบเนาะตัวเลขแนวทางก็หลาย ผู้เขา เข้าสองตัวเข้าสามตัวเนาะค่ะเลือกเอา เอาต่อไป ตัวนี้ตัวจอของมาดามได้บอกไปแล้วพี่น้อง เอาเอากลับมาบอกก่อนแปดสองหกสองหกสี่แปดแปดสี่ค่ะ สามตัวก็จะมี แปดหกแปดสองหกแปดสี่เนาะ ของมาดามคำนวณค่ะ ต่อไปของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มก็เซียนหนุ่มหลุดไปเนาะค่ะวันที่สิบสามมาเบิ่งวันที่สิบห้าเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มคือเก่าล่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงให้กำลังแรงใจกันไปคือเก่าเลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะมื้อนี้ไปใหม่ไปต่อกันเนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อวันที่สิบห้า มื้อแลงตับลาวพัฒนากัน มาเบิ่งตัววิ่งรูดของเซียนหนุ่มค่ะ วิ่งรูดจะมีสามกับห้า สองตัวหกหางสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะตัวเบิ้ลก็จะมีสามสามกับห้าห้า สามตัวสี่หาง สามห้าเก้าสามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามห้าห้า สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อพี่น้อง สามกับห้าเนาะของเซียนหนุ่ม ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวค่ะสามเก้าสามศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เนาะ สามตัวสามห้าเก้าสามห้าศูนย์ค่ะตัวเน้นตัวเจาะของเซียนหนุ่มเพิ่นเนาะ ต่อไปจะเป็นของ ซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณ ซองสุวรรณก็หลุดไปเนาะค่ะ วันที่สิบสามมือนี้ไปไหมค่ะพี่น้องเอาไหมเนาะ เลขทุกตัวก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะ ซองสุวรรณวันที่สามหลุดไป เอาไหม ซองสุวรรณลาวพัฒนาวันที่สิบห้ามือนี้เพิ่นให้มาแล้วค่ะวิ่งรูดเก้ากับหนึ่งเนาะ เก้ากับหนึ่งสองตัวหกหางเก้าห้าหกหกห้าหกเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งค่ะสามตัวสี่หางเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งค่ะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเบิ้ล อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ งวดก่อนรูดงวด งวดมือแรงอาจจะเข้าเต็มเต็มก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เกิดขึ้นได้เมิดบ่มีแนวแน่นอนเนาะค่ะสองตัวสามตัววิ่งรูด เนี่ยอันนี้ก็วางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะพิจารณากัน ถ้าเลขบ่เข้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวจอเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะของซองสุวรรณ สามตัวก็จะมีเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดกันเนาะ ติดตามกันต่อ ซองสุวรรณแล้วก็เจตาพารวยเนาะค่ะ เจตาพารวยก็หลุดคือกันล่ะค่ะพี่น้อง หลุดวันที่สิบสามเนาะ ไปใหม่มือนี้มาใหม่อีกค่ะมือนี้ มาใหม่ไปใหม่เนาะ เจตา ของเจ้าของช่องคือจังหลุดดีแท้พี่น้อง นำสูตรใหม่แนวในใหม่เป็นแนวใดเจตา ก็พยายามที่สุดแล้วนะพี่น้องเนาะอยากให้เลขเข้าอยากให้เลขดังอยากให้เลขปังเนาะไผก็ได้ เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้เอามาวาง บรรดาเซียนๆเพิ่นก็อยากให้เลขเพิ่นเข้าหมดนะพี่น้อง อยากให้เลขดังอยากให้เลขปังอยากให้พี่น้องโชคดีมันๆกันเนาะ ได้มีเงินมีทองกัน เอามาเบิ่งของเจตาค่ะลาวพัฒนาวันที่สิบห้ามื้อแลงนี้สองทุ่มครึ่ง วิ่งรูดจะมีสามกับศูนย์ค่ะสองตัวหกหางสามสองสามหนึ่งสามศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สามเบิ้ลก็จะมีสามสามกับศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวสามหางสามศูนย์ห้าสามศูนย์สี่สามสามศูนย์ค่ะ ตัวเน้นตัวจอสามตัวก็ สามสามศูนย์ หางเดียวค่ะ นี่สามหางสามหนึ่งสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สาม โอ้เจตาก็เฮ็ดมาแบบนี้เนาะกลับให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง เบิ่งดิ เอาสูตรออกมาแบบนี้เนาะ เจตาก็เขียนแบบนี้เลยล่ะ เอาตามลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจับตามองกลับให้เรียบร้อยสามศูนย์ศูนย์สามพะนะ เอาบ่ว่ากันเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยถ้าบ่ถูกตาต้องใจพี่น้องก็ได้เนาะ กราบขออภัยเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีเด้อค่ะมื้อแลง เดินทางไปไหนก็ขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัยขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ